สวัสดีค่ะ วันนี้กีน่าก็จะมาอ่านให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับ episode ที่สี่ค่ะ หนังสือเรื่องปล่อยให้แมวส้มเล่าเรื่องจิตวิทยา โดยคุณวัชระประทานค่ะ ในบทที่สี่นี้นะคะ จะมีหัวข้อเรื่องความฉลาดและ ไอ คิว ไปเริ่มกันเลยนะคะ คนฉลาดนั้นมีความสามารถในการแก้ไขปัญหาที่ซับซ้อน เรียนเก่ง ไหวพริบดี และพึ่งพาได้ ถ้าเลือกได้คนส่วนใหญ่ก็คงอยากเป็นคนฉลาด พ่อแม่ส่วนใหญ่ก็อยากให้ลูกของตนฉลาด คุณครูก็อยากสอนนักเรียนที่ฉลาด องค์กรและบริษัทก็อยากรับคนฉลาดเข้ามาทำงาน แต่คำว่าฉลาดที่กล่าวมานั้นมักเป็นส่วนผสมระหว่างการมีความรู้มากกับ ไอ คิว สูง การเป็นคนมีความรู้มากและรอบรู้นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ซับซ้อนเข้าใจได้ง่าย แค่เพียงคนคนหนึ่งอ่านให้มาก ตั้งใจเรียน หรือแสวงหาประสบการณ์ใหม่ๆ พบเจอคนที่หลากหลาย ก็จะทำให้คนคนนั้นมีความรู้มากได้โดยไม่จำเป็นต้องมี ไอ คิว สูง ถึงแม้ความรู้บางส่วนอาจผิดไปจากข้อเท็จจริงทางวิทยาศาสตร์ก็ตาม แต่ในบทนี้เราจะมาเน้นเรื่องของ ไอ คิว กันครับ ระดับเชาวน์ปัญญา Intelligence Quotient ไอ คิว คือความสามารถในการคิด การกระทำ และการแก้ไขปัญหาต่างๆ ทั้งสิ่งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม ได้อย่างมีประสิทธิภาพ เราจะพบว่าคนที่ ไอ คิว สูงนั้น มักจะเรียนเก่ง มีความจำดี มีความสามารถหลายด้าน และมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากกว่าคนที่ ไอ คิว ต่ำ นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังหลายคน ต่างถูกคาดว่ามี ไอ คิว สูงกันทั้งนั้น เช่น เซอร์ไอแซค นิวตัน ผู้ค้นพบกฎของแรงโน้มถ่วง และอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์ เจ้าของทฤษฎีสัมพัทธภาพ แต่นักวิทยาศาสตร์ชื่อดังผู้คิดค้นทฤษฎีที่มีชื่อเสียงเหล่านี้ ไม่เคยได้วัด ไอ คิว กันจริงๆสักเท่าไหร่ โดยส่วนใหญ่แล้วตัวเลข ไอ คิว ของพวกเขาจะมาจากการคาดการณ์ภายหลังเสียมากกว่า นั่นเป็นเพราะว่าพวกเขามีชีวิตอยู่ในช่วงเวลาที่ยังไม่มีการวัด ไอ คิว หรือพวกเขาไม่รู้ว่าจะวัด ไอ คิว ไปทำไม การวัด ไอ คิว เริ่มต้นจากเซอร์ฟรานซิส กาลตัน ที่เป็นผู้ริเริ่มศึกษาความแตกต่างด้านความสามารถของบุคคลด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เขาสร้างห้องทดลองเพื่อทดสอบความสามารถทางการเรียนรู้ด้วยประสาทสัมผัสในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ที่เมืองลอนดอน ประเทศอังกฤษ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด อัลเฟรด บิเนต ร่วมมือกับธีโอดอร์ ซิมง สร้างแบบทดสอบสติปัญญาที่มีชื่อว่า Binet-Simon Intelligence Scale เพื่อวัดแยกความแตกต่างระหว่างเด็กปกติและเด็กเรียนช้า Binet-Simon Intelligence Scale คือเครื่องมือวัดเชาวน์ปัญญาชุดแรกในโลกที่พัฒนาขึ้นโดยอัลเฟรด บิเนต และธีโอดอร์ ซิมง ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เพื่อประเมินระดับเชาวน์ปัญญาของเด็ก และแบบทดสอบนี้ได้ถูกปรับปรุงหลายครั้ง โดยปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ลูอิส เทอร์แมน นักจิตวิทยาจากมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ด สหรัฐอเมริกา ได้นำแบบทดสอบของบิเนตมาปรับปรุงเป็น Stanford Binet Intelligence Scale และยังมีการปรับปรุงอีกหลายต่อหลายครั้งจนเป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลายในปัจจุบัน คำว่า ไอ คิว ที่เราใช้กันในทุกวันนี้ เกิดขึ้นหลังจากที่บิเนตสร้างแบบทดสอบโดยนักจิตวิทยาชาวเยอรมันที่มีชื่อว่า วิลเลียม สเติร์น ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า และมีการแบ่งระดับ ไอ คิว ด้วยโค้งปกติทางสถิติต่อไป หลังจากนั้นไม่นานในช่วงสงครามโลกที่หนึ่ง ช่วงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบเอ็ด ได้มีการนำเอาแนวคิดเรื่อง ไอ คิว มาใช้ในการคัดแยกทหาร เพื่อแบ่งเหล่าทัพว่าใครควรเป็นทหารบก เป็นพลสื่อสาร หรือเป็นพลปืนใหญ่อีกด้วย จากรูปการแบ่งระดับ ไอ คิว นั้นมีค่ากลางที่ระดับ หนึ่งร้อย และมีช่วงปกติคือ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเก้า ซึ่งคนส่วนใหญ่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมนุษย์จะมี ไอ คิว อยู่ในช่วงนี้ แต่ถ้าคุณมี ไอ คิว มากตั้งแต่ หนึ่งร้อยสิบ ขึ้นไป แสดงว่าคุณมีระดับสติปัญญามากกว่าระดับปกติทั่วไป ซึ่งเป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่ถ้าคุณมี ไอ คิว ตั้งแต่ หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไป หากมองตามหลักเกณฑ์ของสมาคมจิตแพทย์อเมริกัน American Psychological Association เอ พี เอ จะหมายความว่าคุณเป็นอัจฉริยะที่จะพบได้เพียง สองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเท่านั้น แต่ในทางตรงกันข้าม ถ้าเด็กคนหนึ่งมี ไอ คิว ต่ำกว่า เก้าสิบ ก็แสดงว่าเด็กคนนั้นมีระดับสติปัญญาต่ำกว่าคนทั่วไป และถ้า ไอ คิว ต่ำกว่า เจ็ดสิบ นั่นหมายความว่าเด็กคนนั้นมีความบกพร่องทางเชาวน์ปัญญา ซึ่งจะส่งผลให้เด็กมีพัฒนาการที่ล่าช้าในทุกๆด้าน ซึ่งค่า ไอ คิว เหล่านี้เกิดจากสองปัจจัยด้วยกันคือพันธุกรรมและสิ่งแวดล้อม โดยไม่สามารถระบุได้อย่างชัดเจนว่าปัจจัยใดส่งผลต่อระดับของ ไอ คิว มากกว่ากัน ลักษณะที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรมจะมาจากยีนของพ่อและแม่ที่คนเราได้สำเนามาอย่างละครึ่ง ทำให้ลูกมักจะมี ไอ คิว ไม่ต่างจากพ่อและแม่มากนัก แต่ในบางครั้งอาจเกิดการสำเนาผิดพลาดที่ทำให้ลูกมีความแตกต่างจากพ่อแม่ ซึ่งในกรณีนี้พบได้ไม่บ่อยนัก เช่น พ่อและแม่มี ไอ คิว อยู่ในช่วงปกติ แต่ลูกมี ไอ คิว อยู่ในระดับอัจฉริยะ หรือบกพร่องทางเชาวน์ปัญญา และบางครั้งความแตกต่างจากพ่อและแม่ อาจเกิดจากปัจจัยทางสิ่งแวดล้อมได้เช่นกัน เพราะ ไอ คิว ของเด็กน้อยสามารถเพิ่มขึ้นได้จากการได้รับสารอาหาร และการได้รับการเลี้ยงดูที่เหมาะสม รวมไปถึงการได้รับประสบการณ์ที่กระตุ้นให้คิดสงสัย ใฝ่รู้ ส่วนในผู้ใหญ่นั้นค่า ไอ คิว ก็ยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่สามารถเพิ่มขึ้นได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น และอาจจะค่อนข้างยาก ในปัจจุบันคนเราสามารถหาแบบทดสอบวัด ไอ คิว ได้ง่ายๆ ในโลกอินเทอร์เน็ต แต่แบบทดสอบเหล่านี้จะไม่ได้มาตรฐานและไม่มีความน่าเชื่อถือ ถ้าจะวัด ไอ คิว จากแบบวัดที่ได้มาตรฐาน และมีความแม่นยำได้ในโรงพยาบาลเท่านั้น เพราะเครื่องมือวัด ไอ คิว เป็นเครื่องมือที่มีวิธีการใช้และการตีความที่ยากมาก ผู้ที่จะสามารถใช้แบบทดสอบวัด ไอ คิว เหล่านี้ได้ ต้องได้รับการฝึกฝนมาอย่างยาวนานจนเกิดความเชี่ยวชาญ และก็ไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถเข้าไปวัด ไอ คิว ที่โรงพยาบาลได้ง่ายๆ เนื่องจากการวัด ไอ คิว มักจะทำก็ต่อเมื่อมีความจำเป็นเท่านั้น โดยส่วนใหญ่แล้วนักจิตวิทยาจะใช้วัดเพื่อค้นหาสาเหตุของปัญหาทางการเรียน เช่น ความบกพร่องทางเชาวน์ปัญญา ความบกพร่องทางการเรียนรู้ หรือการมีปัญญาเลิศ เพื่อจะได้ให้การช่วยเหลือผู้ที่มีความบกพร่องและผู้ที่มีความเป็นเลิศได้อย่างเหมาะสม และเพื่อให้เด็กๆเหล่านี้สามารถพัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพ จากที่กล่าวมาการทราบระดับ ไอ คิว มีประโยชน์อย่างยิ่งในการศึกษา แต่เมื่อมีประโยชน์ก็ย่อมมีโทษเป็นธรรมดา การรู้ระดับ ไอ คิว ของตนเองอาจนำไปสู่การลดความพยายามและความมุมานะของคนได้ เมื่อไม่เข้าใจสิ่งใดหรือทำสิ่งใดไม่สำเร็จ ก็อาจโทษระดับ ไอ คิว ว่าเป็นเพราะตนเองมี ไอ คิว ไม่มากพอที่จะเข้าใจหรือกระทำสิ่งนี้ได้ ในทางกลับกัน ถ้าหากคนเราทำบางอย่างสำเร็จลุล่วง ก็อาจยกความดีความชอบให้ระดับ ไอ คิว มากเกินไป จนทำให้ความพยายาม ความอดทน และความบักบั่นของตนเองถูกลดทอนคุณค่าลง ซึ่งอาจนำไปสู่ผลเสียต่อสุขภาพจิตในอนาคต ความรู้เรื่อง ไอ คิว ที่มีมานานกว่าร้อยปีนี้ ยังไม่ใช่ความจริงที่เชื่อได้อย่างไร้ข้อกังขา และยังคงมีข้อถกเถียงกันอยู่ในปัจจุบัน เนื่องจากมีนักจิตวิทยาชื่อดังหลายท่าน ที่มีความคิดเห็นขัดแย้งกับแนวคิดเรื่อง ไอ คิว แต่เดิมเราเชื่อกันว่า ไอ คิว เป็นเพียงตัวแปรเดียวที่เป็นผลรวมของความสามารถต่างๆของมนุษย์ มีลักษณะเป็นเอกภาพเป็นองค์รวมเพียงหนึ่งเดียว แต่มีนักจิตวิทยาหลายท่านที่ไม่เห็นด้วยกับทฤษฎีนี้ และได้แบ่ง ไอ คิว ออกเป็นองค์ประกอบย่อยต่างๆ เช่น จอย กิลฟอร์ด ได้สร้างทฤษฎีโครงสร้างทางปัญญา โดยแบ่งโครงสร้างทางปัญญาออกเป็น สาม มิติ คือ มิติด้านวิธีการ มิติด้านเนื้อหา และมิติด้านผลผลิต และอีกหนึ่งทฤษฎีที่น่าสนใจเป็นอย่างมาก คือทฤษฎีพหุปัญญาของ โฮเวิร์ด การ์ดเนอร์ ที่แบ่งความฉลาดออกเป็น แปด ด้าน ได้แก่ ปัญญาด้านตรรกะ ปัญญาด้านภาษา ปัญญาด้านการเคลื่อนไหว ปัญญาด้านมิติสัมพันธ์ ปัญญาด้านดนตรี ปัญญาด้านการเข้าใจตนเอง ปัญญาด้านการเข้าใจสังคม และปัญญาด้านการเข้าใจธรรมชาติ และในการบรรยายผ่านคลิปวิดีโอ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในงาน Educate ที่ประเทศไทย การ์ดเนอร์ได้เสนอแนวคิดไว้ว่า ทฤษฎีพหุปัญญาควรมีเพิ่มอีกสองด้าน คือปัญญาด้านการดำรงอยู่และปัญญาด้านการสอน โดยการ์ดเนอร์เชื่อว่ามันไม่สำคัญเลยที่คนคนหนึ่งจะฉลาดเท่าไหร่หรือมี ไอ คิว เท่าใด แต่มันสำคัญที่คนคนนั้นฉลาดอย่างไรต่างหาก หากเราดูข้อมูล ไอ คิว แบบดั้งเดิม สถานการณ์ของเด็กไทยนั้นน่าเป็นห่วงจากผลการสำรวจวัด ไอ คิว ของเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมา พบว่าเด็กไทยมี ไอ คิว เฉลี่ยอยู่ในช่วง แปดสิบ ปลายๆ ถึง เก้าสิบ ต้นๆ เสียส่วนใหญ่ โดยข้อมูลจาก World Population Review พบว่าในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ เด็กไทยมี ไอ คิว เฉลี่ยเพียง แปดสิบแปดจุดแปดเจ็ด เท่านั้น ซึ่งต่ำกว่าระดับ ไอ คิว ปกติที่ควรมีค่าอยู่ระหว่าง เก้าสิบ ถึง หนึ่งร้อยเก้า และที่แย่ไปกว่านั้นในช่วง สิบ กว่าปีที่ผ่านมายังพบว่ามีหลายปีที่เด็กไทยมี ไอ คิว ต่ำกว่า เจ็ดสิบ ซึ่งอยู่ในระดับของความบกพร่องทางเชาวน์ปัญญามากกว่าที่มาตรฐานสากลกำหนด โดยมาตรฐานสากลได้กำหนดสัดส่วนของเด็กที่มีความบกพร่องทางเชาวน์ปัญญาไว้เพียง สองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเท่านั้น แต่ ไอ คิว นั้นไม่ใช่ตัวแปรเดียวที่จะทำให้เด็กมีผลการเรียนที่ดีหรือทำให้ผู้ใหญ่ประสบความสำเร็จและมีความสุข เพราะยังมีตัวแปรอื่นๆอีกมากมายที่สำคัญไม่แพ้กัน เช่น ความฉลาดทางอารมณ์ หรือ อี คิว ที่ทำให้คนเราเข้าใจอารมณ์ของตนเองและผู้อื่น สามารถควบคุมการแสดงออกทางอารมณ์ได้อย่างเหมาะสม ความสามารถในการเผชิญอุปสรรค เอ คิว ที่ทำให้คนเราสู้ไม่ถอยกับความยากลำบาก และอุปสรรคที่ผ่านเข้ามาในชีวิตไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ความคิดสร้างสรรค์ creativity ที่ทำให้คนเราสามารถคิดค้นสิ่งใหม่ๆ มองเห็นวิธีการแก้ปัญหาได้หลากหลายวิธี มองความเป็นไปได้ทุกรูปแบบได้อย่างละเอียดและรวดเร็ว ความยืดหยุ่นทางจิตใจ resilience ที่ทำให้คนเราสามารถฟื้นฟูจิตใจจากความเจ็บปวด หรือความล้มเหลวได้อย่างทันท่วงที แทนที่จะจมดิ่งไปกับความโศกเศร้าเสียใจ ความสามารถในการกำกับตนเอง self-regulation ที่ทำให้คนเรามีวินัยในตนเอง เลือกวิธีในการควบคุมตนเองได้อย่างเหมาะสม มีความมั่นใจในตนเองและความเชื่อมั่นในความสามารถของตนเอง self-efficacy คือการที่คนเราสามารถตัดสินว่าตนเองมีความสามารถในระดับใด สามารถทำงานจัดระบบและกระทำเพื่อให้บรรลุผลสำเร็จได้ตามแบบที่กำหนด โดยตัวแปรเหล่านี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งในปัจจัยที่จะทำให้คนคนหนึ่งประสบความสำเร็จและมีความสุข และยังมีตัวแปรอีกมากมายที่ส่งผลต่อพฤติกรรมของมนุษย์ที่จะผนึกกำลังร่วมกันทำให้บุคคลกลายเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ หากลองจินตนาการถึงคนที่มี ไอ คิว สูงปรี๊ด แต่ความสามารถอื่นๆต่ำหมด ถึงแม้ว่าเขาจะสามารถแก้ปัญหาได้ดี แต่ไม่มีวินัยในตนเอง ไม่เข้าใจตนเอง ควบคุมอารมณ์ได้ไม่ดี ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ทำแต่อะไรซ้ำๆ เดิมๆ งานบางอย่างที่เขาควรจะทำได้ แต่ก็ไม่กล้าที่จะทำ เมื่อผิดหวังก็จะไม่ลุกขึ้นสู้อีก ซึ่งดูห่างไกลจากคนที่จะประสบความสำเร็จหรือมีชีวิตที่มีความสุขเป็นอย่างมาก จากที่กล่าวมา ไอ คิว เป็นเพียงองค์ประกอบหนึ่งของความสามารถมนุษย์เท่านั้น ไม่ได้เป็นทุกสิ่งที่กำหนดความสามารถ ทำให้เรียนเก่ง ทำงานเก่ง หรือประสบความสำเร็จในชีวิต เพราะยังมีตัวแปรอื่นๆอีกมากมายที่มีความสำคัญไม่แพ้ ไอ คิว พ่อแม่และคุณครูจึงไม่ควรมองข้ามตัวแปรอื่นๆ เพราะสิ่งสำคัญเหล่านี้จะช่วยทำให้เด็กคนหนึ่งเติบโตไปเป็นคนฉลาด มีศักยภาพ เป็นผู้ใหญ่ที่สมบูรณ์และมีความสุข จบไปแล้วนะคะนะคะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งหนังสือชื่อเรื่องว่าปล่อยให้แมวส้มเล่าเรื่องจิตวิทยาโดยคุณวัชระประธานค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านขายหนังสือทั่วไปนะ หรือว่าจะเป็นทาง ซี เอ็ด ก็ได้เหมือนกันนะคะ อย่าลืมนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้ว่าอยากให้อ่านเรื่องไหนต่อไป แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ